สวัสดีครับท่านที่เกิดปีมะเส็ง ดวงชะตาประจำเดือนธันวาคม พุทธศักราช 2568 จะต้องระมัดระวังอะไรบ้าง ท่านที่เกิดปีมะเส็งอย่าใจร้อนนะครับเดือนธันวาคมนี้ อาจจะมีเหตุ ยิ่งเรื่องของคนอื่นพยายามหลบหลีกหลีกเลี่ยง อย่าไปมีเรื่องมีปัญหาอย่าไปวอแว เรื่องของใครก็เรื่องของเขา ให้ระมัดระวังไว้คนเกิดปีมะเส็งเดือนธันวาคมนี้ โดยเฉพาะกับ อย่าไปตั้งความหวังกับ ลูกน้องลูกค้า อย่าไปตั้งความหวังแล้วก็ให้ระมัดระวัง อาจจะมีเหตุมีเรื่อง เขาอาจจะลูกน้องอาจจะไม่ซื่อสัตย์ ไอ้สิ่งที่ท่านคิดไว้ ว่าเฮ้ยมันจะไม่ซื่อสัตย์กับเราเนี่ยมันน่าจะจริง เพราะฉะนั้นครับคนเกิดปีมะเส็ง ในเดือนนี้ธันวาคมช่วงกลางเดือน ช่วงกลางเดือนอาทิตย์ที่3ของเดือนธันวาคม พยายามอย่าไว้เนื้อเชื่อใจแล้วก็อย่าหาเรื่องใส่ตัว ให้ระมัดระวังไว้ ความเดือดเนื้อร้อนใจจะเกิดขึ้น ใครที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าขายของไปตามปกติ อย่าไปคิดมากอย่าไปกังวลใจ จะทำมาหากินสถานที่แห่งใด เตรียมธูปเทียนไว้ด้วย ติดตัวไปติดรถไป ไปเจอสถานที่ที่มันดูแล้วขนลุกขนชันสู่ซา ขนหัวลุก เราก็จุดธูปบูชาขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางทำมาหากินสักหน่อย แล้วก็พยายามไว้ในเดือนนี้นะครับอย่าทำผิดศีลผิดธรรมนอกลู่นอกทาง คนที่เป็นโสด มีโอกาสได้พบเนื้อคู่ คนที่เป็นม่ายนะ โสดกับม่ายก็พอกัน แต่ก็ระวังไว้ดวงความรักมันเข้ามาดีก็ระวังไว้จะถูกย่ำถูกยีติฉินนินทาใส่ร้าย ไปในทางเสื่อมเสีย หากเราแม้นว่าเราเป็นสมณะชีพราหมณ์ต้องระวังให้มากมะเสงงูเล็ก การเงินดี การงานไปได้เรื่อยๆ โชคลาภก็พอมีประปราย แล้วแต่บุญแต่วาสนา ดวงชะตามะเสงครับดวงเดือนนี้ธันวาคมจะมีผู้หญิง สุภาพสตรี มั่งมีเลยนะ จะคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ท่าน อาจจะมาเป็นลูกค้าซื้อสินค้าท่านก็ได้ ก็ขอให้ท่านใจเย็นๆไว้จะทำมาหากินอันใด จำไว้เลยครับมะเสงอย่าหาเรื่องใส่ตัว เดี๋ยวจะเดือดร้อน เรื่องของคนอื่นไม่ใช่เรื่องของเราเราก็อย่าไปยุ่ง พยายามไว้นิ่งไว้เฉยไว้ เห็นใครเขาทำไม่ดีเป็นเวรกรรมของเขาไม่ใช่กรรมของเรา อย่าไปยุ่งอย่าไปมองอย่าไปเอ่ยปากอ้าปาก อย่าไปตำหนิติฉินนินทาว่าร้ายใคร ดวงชะตาของเราคนเกิดปีมะเสงระวังไว้แค่ว่าอย่าไว้ใจใครมากเกิน ดวงชะตาอาจจะมีเรื่องมีปัญหาถูกทรยศ ระวังไว้นะครับมะเสง เชื่อใจคนเพื่อนใหม่ลูกน้องใหม่ ให้ระวัง แต่ความรักมาดีนะ <laughs> แต่ไม่รู้ว่ามะเสงธันวานี้จะรอด ถือศีลห้าจะครบหรือเปล่า ระวังนะครับโชคดีก็โชคดีไปโชคร้ายก็ ผ่าดวงเลยนะ มันจะทำให้เสียชื่อเสียง อยู่เฉยๆกันแล้วกันดูให้ดี อย่าไปทรยศหักหลังใครเขา นะเดือนนี้นะครับธันวาคม คนเกิดปีมะเสง ชะตาชีวิตไปได้ดีได้สวยนารีอุปถัมภ์ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ยังหนุนนำ คนที่เป็นพ่อค้าหรือคนที่เป็น หัวหน้าคนเจ้าคนนายคนเป็นเจ้าของธุรกิจ นะคุณต้องระมัดระวัง ความไม่สบายอกไม่สบายใจจะเกิดขึ้น โดยเฉพาะเลย ให้ระวัง การหักหลังการทรยศ มะเสงครับทำคุณคนไม่ขึ้น เพราะฉะนั้นอย่าไปเห็นดีเห็นงามอย่าไปเห็นว่าสงสารเขาแล้วช่วยเขาเดี๋ยวเราจะซวยเอา ตัวเองให้รอดก่อน นะ เดือนนี้ ต้นเดือนกลางเดือนปลายเดือน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมะเสงครับใจเย็นๆ อย่าหุนหันพลันแล่น อีกอย่างหนึ่งครับคนเกิดปีมะเส็ง คุณระวังไว้นะครับ ความรักมันเข้ามาดีเพราะนั้นคุณก็ สแกนกรรมก่อนนะ สแกนกรรมก่อนว่าไม่มีใครเป็นเจ้าของนะสแกน QR code ดูดีก่อน ว่ามันไม่มีใครเป็นเจ้าของ <laughs> ค่อยจับจองนะ แต่ถ้าสแกนดูแล้วมีเจ้าของก็อย่าไปยุ่ง ชะตาชีวิตเดี๋ยวเปลี่ยนเลย งาน เรื่องงานนะครับคนเกิดปีมะเส็งคุณไม่ต้องกังวลใจใครที่ทุกข์ใจกังวลใจ เดี๋ยวมันก็ผ่าน คุณระวังไว้ถ้าคุณมีลูกน้องคุณก็เฉยๆนะหูไปนาตาไปไล่ อย่าไปหาเรื่องหาราวอะไรมาก นะครับมะเส็ง แต่ถ้า เราทำงานแล้ว ลูกน้องมันมีเรื่องอะไรแล้วเราไปยุ่งอ่ะมันจะพาให้เราเดือดร้อนไปด้วย หรือว่าไม่มีลูกน้องอ่ะลุง ใครที่ไม่มีลูกน้องแต่ต้องการลูกค้า <laughs> เดือดร้อนนะ ระวังนะครับอย่าใจร้อน สิ่งที่ลุงจะเตือนมะเสงคือเรื่องการโกหกการหักหลังการทรยศ ระวัง อย่าหาเรื่องใส่ตัวนะครับนะถ้าคุณหาเรื่องใส่ตัวก็จะมีปัญหา เรื่องของคนอื่นเรื่องของชาวบ้าน ไม่ใช่เรื่องของเราเราก็อย่าไปยุ่งวุ่นวาย การเงินมาดีคนเกิดปีมะเสงอาจจะได้เงิน มีรายได้ นะครับจากการทำมาหากิน ธุรกิจของท่านถือว่าดีครับเดือนนี้ธันวาคม ดีเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับแต่ก็ระวัง <laughs> กลับมาเรื่องระวัง อาจจะมีคนคิดคดกบฏคดโกงท่านนะ สิ่งนี้นะครับเดือนนี้เพราะฉะนั้นคนเกิดปีมะเสง นะอาจจะ โกหกนัดหมายอะไรกับใครไว้เดือนนี้อาจจะไม่เป็นไปตามที่นัดหมายตกลงอะไรไว้อาจจะคลาดเคลื่อน นะแต่สิ่งที่จำเป็นจะ ต้องระมัดระวังเลยก็คือคุณพยายามครับอย่าไป วุ่นวายเรื่องของชาวบ้านเรื่องของคนอื่น นะครับมันจะ เดือดร้อนนะตัวคุณเองจะเดือดเนื้อร้อนใจทุกข์ใจทันที ให้ระวังว่าอย่าเชื่อใจใครเขามาก ถ้าคุณไปเชื่อใจเขา ทำตามที่เขาบอก นะหรือว่ารอคอยนะความหวังที่เขาพูดเขาตกลงกับคุณไว้คุณอาจจะ พลิกล็อกเลยนะ ดวงของท่านอาจจะ ไม่ได้ดังที่ คุยกันไว้ นะเขาเรียกอะไรไม่ตรงปก นะ สั่งของอย่างได้อย่างหนึ่ง <laughs> ระวังนะมะเส็งเดือนนี้เอาง่ายๆนิ่งๆไว้ แล้วถ้าได้อะไรไม่ตรงปกก็เฉยๆไว้ นะครับสรุปรวมความคนเกิดปีมะเส็งอย่าหาเรื่องใส่ตัวกันแล้วกัน ให้ใจเย็นๆไว้ นะมีเรื่องมีราวอะไรก็ใจเย็นๆไว้ โดยเฉพาะเรื่องความรักดูให้ดีนะบางคนก็ได้คู่แท้ นะครับหรือตัวเองวันนี้ดวง เดือนนี้นะครับนะระวังให้ดี มีเรื่องเดือดร้อนเข้ามาบางคนก็ นะ ใจร้อนมากเลย มะเส็งครับ ลุงขอเตือน ท้ายคลิปนี้ใจเย็นๆนะ ดวงกำลังจะขึ้นกำลังจะดีใครที่ติดสินบนแก้บนจ้ะ นะครับ ขอให้โชคดีทุกคนครับคนเกิดปีมะเส็ง